ไม่มีใครตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาคาดคิดว่าเช้าวันที่ดูเหมือนจะเงียบสงบจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการทางทหารที่ก้าวร้าวและรวดเร็วที่สุดในรอบหลายปีเพียงชั่วพริบตา ท้องฟ้าเหนือจังหวัดบุรีรัมย์ก็สั่นสะเทือนด้วยเสียงระเบิดกึกก้องจากชุดจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ถูกยิงมาจากฝั่งกัมพูชาช่วงเวลาที่กองทัพภาคที่สองยืนยันคือ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในขณะที่ประชาชนยังคงใช้ชีวิตตามปกติจรวดจากอีกฟากของชายแดนตกลงสู่กลางชุมชนสายโทสิบอำเภอบ้านกรวดนี่ไม่ใช่การเตือนไม่ใช่การยิงข่มขวัญแต่มันคือการโจมตีที่เล็งเป้าเข้าใส่ดินแดนไทยโดยตรงโดยเจาะจงพื้นที่ที่มีพลเรือนอาศัยอยู่จากบุรีรัมย์ถึงสุรินทร์พยานหลายคนเล่าว่าพวกเขาได้ยินเสียงปืนใหญ่ตั้งแต่เช้ามืดประมาณตีสามเสียงปืนที่ดังต่อเนื่องทำให้คนทั้งชายแดนตื่นขึ้นด้วยความตื่นตระหนกพอถึงเวลาตีห้าการปะทะด้วยอาวุธปืนเล็กก็ปะทุขึ้นแล้วเงียบลงแต่ความสงบนั้นดำรงอยู่เพียงชั่วครู่ประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนหน้าฝ่ายกัมพูชาได้เริ่มยิงปืนใหญ่และจรวดเข้ามาในดินแดนไทยราวกับได้เตรียมการยกระดับสถานการณ์ไว้แล้วการโจมตีตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเพียงก้าวต่อไป ในการคำนวณที่ดำเนินการอย่างเป็นจังหวะและมีเป้าหมายผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่หลายคนบรรยายว่านี่เป็นหมากที่สกปรกเพราะกัมพูชาเลือกช่วงเวลาที่มีพลเรือนออกมาทำกิจกรรมมากที่สุดพร้อมทั้งเลือกจุดรอยต่อที่อ่อนไหวซึ่งเคยถือเป็นเขตการชนเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เป็นจรวดหลายลำกล้องที่มีระยะยิงกว้างแต่มีความแม่นยำต่ำหมายความว่าลูกใดก็ตามที่ตกลงในเขตชุมชนอาจก่อให้เกิดความสูญเสียมหาศาลการยิงจรวดแบบนี้ใกล้หมู่บ้านไม่เพียงคุกคามคนไทยแต่ยังเสี่ยงที่จะส่งผลย้อนกลับทำให้ประชาชนฝั่งกัมพูชาเองต้องตกอยู่ในความเสี่ยงหากมีการตอบโต้นั่นคือเหตุผลที่ผู้สังเกตการบรรยายการกระทำของพนมเปญว่าทั้งอันตรายและขาดการควบคุมทางยุทธวิธีสำหรับประเทศไทยการโจมตีครั้งนี้ทำให้กองกำลังชายแดนตั้งตัวไม่ทันในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายมีการกระทบกระทั่งประปรายรอบพื้นที่ปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนแต่ทั้งหมดหยุดอยู่ที่ระดับการควบคุมสถานการณ์ครั้งนี้ระดับความก้าวร้าวและความต่อเนื่องนั้นเกินกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่เช้ามืดเสียงปืนใหญ่กลายเป็นฉากหลังที่น่าสะพรึงกลัวสำหรับพื้นที่สุรินทร์บุรีรัมย์และศรีสะเกษหลายครอบครัวยังไม่ทันเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องวิ่งหนีลงหลุมหลบภัยหรือรีบขึ้นรถหาทางหนีทีไลในขณะที่เสียงระเบิดยังดังสนั่นมาจากเบื้องบนภาพบันทึกบางส่วนที่ชาวบ้านในพื้นที่ส่งมาเผยให้เห็นความโกลาหลเด็กๆกรีดร้องผู้สูงอายุตัวสั่นเทาเมื่อเสียงปืนใหญ่ดังราวกับจะฉีกหลังคาบ้านบางครอบครัวเก็บข้าวของไม่ทันทำได้เพียงอุ้มลูกแล้ววิ่งออกมาที่ถนนในฝั่งกัมพูชาที่ติดชายแดน ชุมชนหลายแห่งก็อดกังวลไม่ได้เพราะรู้ดีว่าเมื่ออำนาจการยิงเกินขีดจำกัดการตอบโต้จากไทยอาจเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้และอาจตกลงในเขตที่อยู่อาศัยฝั่งตรงข้ามสิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือกรอบเวลาแสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่การกระทำที่วู่วามแต่เป็นความเคลื่อนไหวที่มีการจัดตั้ง คืนก่อนหน้ามีการยิงปืนใหญ่เช้ามืดกดดันต่อเนื่องด้วยการดวลปืนพอสายก็ใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มชุมชน วิธีการนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างความปั่นป่วนต่อเนื่องทำให้ไทยคาดเดาได้ยากว่าจุดไหนคือจุดสูงสุดและจุดไหนคือจุดเปลี่ยนของยุทธการผลที่ตามมาคือทุกการตอบสนองของไทยจำต้องคำนวณภายใต้บริบทที่พลเรือนกำลังรับแรงกดดันโดยตรงการโจมตีตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไม่ได้มีเป้าหมายเพียงแค่ความเสียหายทางวัตถุแต่มันคือบททดสอบต่อเจตจำนงในการป้องกันตัวต่อความสามารถในการควบคุมสถานการณ์และต่อความอดทนของกรุงเทพเพชรและนั่นคือช่วงเวลาที่ระบุถึงระยะใหม่ของวิกฤตการณ์ระยะที่ทุกการตัดสินใจต้องเผชิญกับความเสี่ยงของความขัดแย้งที่ใหญ่กว่าและคาดเดายากกว่าหากชุดจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ในตอนสายคือหมัดที่ทำให้ไทยไม่ทันตั้งตัวร่องรอยทางยุทธวิธีที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกลับแสดงให้เห็นระดับการคำนวณที่ลึกซึ้งและแยบยลกว่านั้นผู้สังเกตการจำนวนไม่น้อยบรรยายยุทธวิธีของกัมพูชาในครั้งนี้ว่าเป็นการฉกฉวยความได้เปรียบจากภูมิประเทศข้อมูลและเวลาเพื่อสร้างผลกระทบสูงสุดในขณะที่ผลักประชาชนของทั้งสองประเทศเข้าสู่สถานการณ์อันตรายที่ไม่ควรเกิดขึ้นประการแรกการที่กัมพูชาเลือกเวลาเช้ามืดซึ่งประชาชนยังอยู่ในบ้านและไม่ทันระวังตัวไม่ใช่เรื่องบังเอิญจากข้อมูลในพื้นที่และคำบอกเล่าของชาวบ้านเสียงปืนเริ่มขึ้นตอนตีสามแต่เป็นแบบประปรายนั่นคือช่วงเวลาที่ไม่เพียงพอจะบีบให้ไทยเปิดใช้งานกลไกตอบโต้เต็มรูปแบบแต่เพียงพอที่จะรบกวนการนอนหลับและสร้างความตึงเครียดที่ยืดเยื้อการกระจายแรงกดดันเป็นช่วงเวลาดวลปืนตอนตีห้ายิงปืนใหญ่ตอน สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนหน้าและตามด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีได้สร้างคลื่นความตึงเครียดที่ต่อเนื่องทำลายความสามารถในการคาดการณ์เจตนาที่แท้จริงของฝ่ายกัมพูชาประการที่สองการเลือกใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอาวุธที่มีการกระจายตัวสูงยิงเข้าสู่เขตชุมชนไทยทำให้การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการฉกฉวยความคลุมเครือเพื่อสร้างแรงกดดัน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่มีความแม่นยำสูงเพียงแค่เบี่ยงเบนไปไม่กี่องศา วิถีกระสุนก็จะพุ่งเข้าบ้านเรือนแทนที่จะเป็นเป้าหมายทางทหารสิ่งนี้ทำให้นักวิเคราะห์ประเมินว่ากัมพูชาเลือกวิธีการโจมตีที่ปลอดภัยสำหรับตนเองแต่อันตรายสำหรับคู่ต่อสู้เป็นรูปแบบสงครามที่ความเสี่ยงส่วนใหญ่ถูกผลักไปที่ประชาชนไทยประการที่สามวิธีการที่กัมพูชาเปิดฉากการรบเป็นลำดับชั้นทำให้ฝ่ายไทยไม่สามารถจับจุดสูงสุดของการโจมตีได้ขั้นแรกแค่ดวลปืนเบาๆต่อมาเป็นปืนใหญ่ขนาดเล็กจากนั้นจึงทุ่มด้วย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยุทธวิธีนี้คล้ายกับสนามรบที่เต็มไปด้วยคลื่นรบกวนทำให้ฝ่ายตรงข้ามสูญเสียพลังงานตึงเครียดตลอดเวลาและอาจประเมินทิศทางการโจมตีหลักผิดพลาดผู้เชี่ยวชาญจำนวนไม่น้อยให้ความเห็นว่านี่เป็นการรบเพื่อบั่นทอนจิตใจมากกว่าบั่นทอนกำลังพลและมันทำให้ไทยต้องตึงกำลังป้องกันตลอดทั้งคืนประการที่สี่ผลพวงของยุทธวิธีนั้นไม่ได้ตกอยู่แค่ฝั่งไทยเมื่อกัมพูชายิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใกล้ชุมชนของตนเองพวกเขาได้ผลักชุมชนฝั่งตนเข้าสู่ความเสี่ยงสองต่อหนึ่งคือความเสี่ยงที่จรวดของตนจะตกผิดเป้า สองคือความเสี่ยงที่จะถูกไทยยิงสวน สถานการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่หลายคนผ่านการสัมภาษณ์ที่ไม่เป็นทางการ บรรยากาศกระทำของกองกำลังกัมพูชาว่าขาดการไตร่ตรองระหว่างเป้าหมายทางทหารและความปลอดภัยของพลเรือนจากมุมมองชายแดน การกระทำเช่นนี้ถูกมองว่าเป็นการสร้างอันตรายโดยไม่จำเป็นหรือถึงขั้นถูกมองว่าเป็นการใช้ประชาชนเป็นเกราะกำบังทางยุทธวิธีประการที่ห้าวิธีการวางกำลังของกัมพูชาสร้างความรู้สึกว่าพวกเขาเตรียมการมาก่อนการประสานเวลาการดวลปืนปืนใหญ่และจรวดภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเองแต่เป็นชุดการกระทำที่มีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์คือสร้างแรงกดดันในวงกว้างสร้างความขัดแย้งหลายจุดทำให้ไทยต้องกระจายกำลังไปตลอดแนวชายแดนแทนที่จะโฟกัสไปที่จุดสำคัญอย่างตาควายตาเมือนหรือเนินสามร้อยห้าสิบจุดที่น่าสังเกตที่สุดคือวิธีที่กัมพูชาปกปิดเจตนาที่แท้จริงพวกเขาสร้างจุดโจมตีเล็กๆน้อยๆกระจายตัวแล้วจู่ๆก็เปิดฉากยิงและระดมยิงปืนใหญ่หนักในช่วงเวลาที่ไทยไม่คาดคิดสิ่งนี้ทำให้พยานหลายคนรู้สึกว่านี่เป็นรูปแบบการรบที่ไม่มีเส้นแบ่งชัดเจนเป็นยุทธวิธีที่ฝ่ายตรงข้ามต้องทั้งป้องกันตัวและคาดเดาไปพร้อมกันโดยสรุปไม่ใช่ระดับความรุนแรงของอาวุธที่ทำให้สถานการณ์อันตรายแต่มันคือวิธีที่กัมพูชาจัดวางจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นของการโจมตีเมื่อรวมกันแล้วมันสร้างรูปแบบที่ชัดเจนคือสร้างความโกลาหลชิงลงมือก่อนและฉกฉวยความเสี่ยงที่จะตกใส่พลเรือนเพื่อให้ไทยลำบากใจในการตอบโต้รุนแรงในสายตาของประชาชนที่อาศัยอยู่แนวหน้านั่นคือเหตุผลที่ชุดการกระทำครั้งนี้ถูกมองว่าเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมขาดความโปร่งใสและสร้างอันตรายให้กับทั้งสองฝ่ายไม่ใช่แค่ประเทศไทยฝ่ายเดียวหลังจากหลายชั่วโมงที่ต้องเห็นการยกระดับสถานการณ์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่การดวลปืนข้ามคืนไปจนถึงชุดจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ตกลงในเขตชุมชนบุรีรัมย์ไทยตระหนักว่าสถานการณ์ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของการเตือนภัยปกติไปแล้วสิ่งที่กัมพูชาดำเนินการไม่ได้มีลักษณะของการอวดศักดาหรือสร้างแรงกดดันทางยุทธวิธีอีกต่อไปแต่มันคือชุดการกระทำที่ทำให้ชีวิตคนไทยถูกคุกคามโดยตรงและผลักดันพื้นที่ชายแดนเข้าสู่สภาวะไม่สงบอย่างร้ายแรงในบริบทเช่นนั้นการที่ไทยเตรียมก้าวเข้าสู่ระยะการตอบโต้ที่รุนแรงไม่ใช่ทางเลือกตามอำเภอใจ แต่เป็นปฏิกิริยาที่จำเป็นเพื่อปกป้องดินแดนประชากรและดุลความมั่นคงที่ทั้งสองประเทศรักษามานานหลายปีทันทีที่ได้รับรายงานความเสียหายแรกจากบุรีรัมย์หน่วยปฏิบัติการของกองทัพภาคที่สองได้เปิดใช้งานกลไกประเมินผลด่วนทันที นายทหารในพื้นที่บรรยายไว้อย่างชัดเจนว่าเสียงจรวดไม่ได้ดังมาจากจุดเดียวอำนาจการยิงถูกระดมยิงเป็นกลุ่มก้อน สร้างพื้นที่อันตรายที่กินระยะทางหลายกิโลเมตรสิ่งนี้ทำให้ไทยจำต้องกังวลว่าหากไม่ดำเนินการให้แข็งกร้าวพอกัมพูชาอาจผลักระดับการโจมตีขึ้นไปอีกขั้นขยายวงการยิงไปสู่สุรินทร์ศรีสะเกษหรือแม้แต่ด่านตรวจสำคัญตลอดแนวชายแดนในความเป็นจริงของสนามรบการไม่ตอบโต้ก็เท่ากับการยอมรับการถูกข่มเหงเมื่อฝ่ายหนึ่งใช้ปืนใหญ่และจรวดเล้งเป้าเข้าใส่ดินแดนของอีกฝ่ายอย่างต่อเนื่องพวกเขากำลังส่งข้อความว่าไม่เกรงกลัวที่จะขยายความขัดแย้งหากไทยหยุดอยู่แค่การป้องกันหรือเจรจาพวกเขามีความเสี่ยงที่จะถูกผลักเข้าสู่สถานะตั้งรับโดยสมบูรณ์ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพใดๆก็ไม่อาจยอมรับได้ดังนั้นผู้สังเกตการจึงประเมินว่าการตอบโต้ที่รุนแรงคือหนทางเดียวที่จะทำให้สนามรบนิ่งลงก่อนที่ทุกอย่างจะหลุดการควบคุมการโจมตีทางอากาศใส่ล็อกกระเช้าไฟฟ้าที่เนินสามร้อยห้าสิบซึ่งเป็นโครงสร้างที่กัมพูชาใช้เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงและจุดสังเกตการทางยุทธวิธีเป็นตัวแทนของจุดเปลี่ยนที่ชัดเจนนั้นไทยไม่ได้เล็งเป้าที่เขตชุมชนแต่เลือกเป้าหมายทางทหารที่เป็นกุญแจสำคัญซึ่งมีความหมายในการกดดันทางยุทธวิธีทันทีการทำลายกระเช้าบนเนินสามร้อยห้าสิบไม่เพียงตัดเส้นทางส่งเสบียงสำคัญของกองกำลังเข็มรถที่ยึดอยู่บนยอดเนินแต่ยังแสดงให้เห็นว่าไทยไม่ยอมรับการถูกผลักให้ถอยร่นไปตั้งรับในระดับการทหารความเคลื่อนไหวนี้มีผลสองประการ หนึ่ง สกัดกั้นความได้เปรียบเรื่องความสูงของกัมพูชาซึ่งเอื้อให้พวกเขาสังเกตการเล็งเป้าและปรับการยิงลึกเข้ามาในดินแดนไทย สอง ส่งคำเตือนทางยุทธศาสตร์ว่าไทยมีความสามารถอย่างเต็มเปี่ยมที่จะทำลายเป้าหมายสำคัญหากกัมพูชายังคงขยายปฏิบัติการจากมุมมองความมั่นคงภายในประชาชนในสุรินทร์และบุรีรัมย์ต้องผ่านค่ำคืนแห่งความโกลาหลเสียงปืนใหญ่คำรามเหนือหัวเด็กเล็กร้องไห้ระงมคนชราตื่นตระหนกในสถานการณ์เช่นนี้รัฐบาลไทยไม่อาจยืนดูเฉยๆสื่อมวลชนบันทึกความต้องการของประชาชนจำนวนมากที่อยากให้กองทัพยุติภัยคุกคามนี้ให้เร็วที่สุดเพราะพวกเขาไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่กับการอพยพไปพร้อมกับฟังเสียงกระสุนบินผ่านหมู่บ้านตลอดไปนักวิเคราะห์บางคนในกรุงเทพยังชี้ว่าปฏิบัติการที่แข็งกร้าวของไทยไม่ได้มีเป้าหมายเพียงเพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามเฉพาะหน้าแต่เพื่อขีดเส้นแบ่งเขตแดนทางพฤติกรรมที่กัมพูชาเพิ่งทำลายลงไปขึ้นมาใหม่ในความขัดแย้งชายแดนครั้งก่อนๆทั้งสองประเทศต่างปฏิบัติตามขีดจำกัดที่รู้กันโดยในคือเลี่ยงการโจมตีชุมชน เลี่ยงการใช้จรวดที่มีอานุภาพทำลายล้างวงกว้าง เลี่ยงช่วงเวลาที่มีพลเรือนหนาแน่น แต่ครั้งนี้กัมพูชาได้ข้ามเส้นเหล่านั้น ก่อให้เกิดการกระทำที่ก้าวร้าว คาดเดายาก และสร้างความเสี่ยงให้ทั้งสองฝ่าย ด้วยเหตุนี้ผู้สังเกตการจึงลงความเห็นว่ากัมพูชาสมควรได้รับปฏิกิริยาทางทหารที่รุนแรง ไม่ใช่เพราะไทยต้องการขยายสงคราม แต่เพราะการไม่ตอบโต้จะสร้างบรรทัดฐานที่อันตราย หากฝ่ายหนึ่งสามารถยิงจรวดใส่พลเรือนได้โดยไม่ถูกสกัดกั้น ความพยายามรักษาสันติภาพตลอดแนวชายแดน หลายปีที่ผ่านมาก็จะพังทลาย ไม่ใช่แค่คนไทย แต่ชาวบ้านฝั่งกัมพูชาที่อาศัยใกล้ชายแดนก็จะได้รับผลกระทบ หากวงจรการยกระดับความรุนแรงยังดำเนินต่อไป ด้วยการโจมตีที่เนิน สามร้อยห้าสิบ ไทยได้ส่งสัญญาณว่าพวกเขาพร้อมจะลงมือเพื่อสกัดกั้นความเสี่ยงที่จะลุกลามปกป้องประชาชน และยืนยันอีกครั้งว่าพฤติกรรมที่ล้ำเส้นของกัมพูชาจะไม่ถูกมองข้าม นี่ไม่ใช่ทางเลือกที่ใช้อารมณ์ แต่เป็นก้าวย่างทางยุทธศาสตร์เพื่อการป้องกันที่จำเป็นในความขัดแย้งที่เส้นแบ่งความปลอดภัยถูกอีกฝ่ายลบเลือนไปก่อน เบื้องหลังความเคลื่อนไหวเพื่อยกระดับสถานการณ์ที่กัมพูชาทุ่มเทลงมาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ผู้เชี่ยวชาญหลายคนชี้ให้เห็นความจริงอันเปลือยเปล่าว่ากัมพูชาไม่ได้ครอบครองแสนยานุภาพทางทหารเพียงพอที่จะประคองการเผชิญหน้าในระยะยาว และไม่มีความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ที่เหนือกว่าเพื่อกดดันไทย ความเสียเปรียบเรื้อรังนี้เองที่ทำให้พนมเปญเลือกวิธีรุกคืบแบบฉับพลัน แม้จะเป็นทางเลือกที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง เพื่อปกปิดสภาวะหมดแรงทั้งในด้านกำลังคนและยุทโธปกรณ์ จุดที่สังเกตได้ง่ายคือการกระทำของกัมพูชาขาดความสม่ำเสมอและขาดเสถียรภาพโดยสิ้นเชิง เสียงปืนประปรายตอนเช้ามืดระดมยิงปืนใหญ่ตอนเย็น แล้วยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่ชุมชนตอนพระอาทิตย์ขึ้น จังหวะเหล่านี้ไม่ได้สะท้อนยุทธศาสตร์ที่เป็นระบบ แต่ดูเหมือนปฏิกิริยาที่สิ้นหวังของกองกำลังที่พยายามสร้างความประทับใจที่รุนแรง เพื่อดึงดุลอำนาจที่เอียงไปทางไทยกลับคืนมา แทนที่จะสร้างระบบป้องกันที่จริงจัง กัมพูชากลับเลือกการโจมตีแบบชิงลงมือก่อน เพื่อให้เกิดเสียงดัง ซึ่งเป็นรูปแบบการกระทำที่มักปรากฏ เมื่อฝ่ายหนึ่งขาดความสามารถในการเผชิญหน้าอย่างเปิดเผยและยาวนาน ผู้สังเกตการณ์ที่ชายแดนประเมินชัดเจนว่าปืนใหญ่กัมพูชาทำงานหนักเฉพาะในช่วงแรก หลังจากนั้นความหนาแน่นของการยิงลดลงอย่างรวดเร็ว พิสูจน์ว่าขีดความสามารถในการสำรองกระสุนและการส่งกำลังบำรุงไม่เพียงพอที่จะลากยาวความเข้มข้นของการโจมตี นี่เป็นสัญญาณคลาสสิกของกองกำลังที่กำลังค่อยๆหมดแรงแต่จำต้องแสดงความแข็งกร้าว ยิ่งขาดศักยภาพกัมพูชายิ่งมีแนวโน้มที่จะใช้การโจมตีที่สร้างเสียงดัง เพื่อสร้างความรู้สึกว่าพวกเขายังมีอำนาจในการกดดัน อีกปัจจัยที่น่าสนใจคือวิธีที่กัมพูชาโยนความผิดให้ไทยทุกครั้งที่ความขัดแย้งปะทุไม่ว่าหลักฐานในพื้นที่จะเป็นอย่างไร การระดมยิงแต่ละระลอกถูกแก้ต่างด้วยเหตุผลที่คลุมเครือ เช่น การป้องกันตัวหรือตอบโต้การยั่วยุ ในขณะที่พวกเขาเองเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน หลายครั้งที่มีการบันทึกไว้ ยุทธวิธีโยนความผิดนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อเป้าหมายทางทหาร แต่เป็นความพยายามวาดภาพทางการเมืองให้เข้าทางตน เพื่อกลบเกลื่อนความจริงที่ว่าพวกเขาเสียการคุมเกมไปนานแล้ว ไทยซึ่งมีกองกำลังขนาดใหญ่กว่า อุปกรณ์ดีกว่า และเครือข่ายโลจิสติกที่สมบูรณ์กว่า ย่อมถือไพ่เหนือกว่า ในทุกฉากทัศน์กัมพูชาเข้าใจเรื่องนั้น และความแตกต่างนี้เองที่ทำให้พวกเขาบ่มเพาะวิธีการที่บ้าบิ่น คือจุดชนวนความขัดแย้งในระดับต่ำ แต่สร้างเสียงอึกทึกบีบให้ประชามติโลกต้องหันมาสนใจ เพื่อแสวงหาความได้เปรียบในการเจรจา หรือชะลอปฏิกิริยาของไทย อย่างไรก็ตาม วิธีการนี้กลับผลักดันพลเรือนของทั้งสองประเทศเข้าสู่วังวนอันตราย โดยไม่จำเป็น นักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่ากัมพูชากำลังเดิมพันกับความน่าจะเป็น ที่ไทยจะยับยั้งชั่งใจ เพราะกรุงเทพไม่ต้องการยกระดับสถานการณ์สู่สงครามเต็มรูปแบบ ความจริงคือตลอดหลายปีที่ผ่านมาไทยเลือกวิธีรักษาเสถียรภาพและจำกัดความขัดแย้งเสมอ แต่ดูเหมือนกัมพูชาจะตีความความอดทนนั้นผิดไป เปลี่ยนมันให้เป็นโอกาสในการยั่วยุซ้ำซาก ฝ่ายหนึ่งยิ่งยอม อีกฝ่ายยิ่งรุก จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ใหญ่อย่างชุดจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใส่บ้านเรือนคนไทย วิธีการที่กัมพูชาปฏิบัติยังเผยให้เห็นสิ่งหนึ่ง พวกเขาไม่มีทางถอยหลัง กองกำลังที่เข้มแข็ง พอจะหาทางเลี่ยงความเสี่ยง เลี่ยงการสร้างความไม่สงบใกล้ชุมชน เลี่ยงการกระทำที่อาจนำมาซึ่งการตีโต้ขนาดใหญ่ ในทางกลับกัน กองกำลังที่กำลังดิ้นรนเฮือก สุดท้ายมักไม่สนผลที่ตามมา ขอเพียงสร้างแรงกดดันระยะสั้นและกลบจุดอ่อนระยะยาวได้ การที่กัมพูชาจุดชนวนการสู้รบติดขอบเขตที่อยู่อาศัยต่อเนื่อง คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด ในบริบทนั้นปฏิกิริยาของไทยไม่ได้ตั้งอยู่บนแค่ความต้องการป้องกันตัว แต่ยังมาจากข้อเท็จจริงที่ว่ากัมพูชากำลังประพฤติตนเสมือนกองกำลังที่ไม่มีอะไรจะเสีย พร้อมที่จะเลือกการกระทำที่บ้าบิ่นเพื่อปกปิดจุดอ่อน หากไทยไม่เด็ดขาดในการขีดเส้นพฤติกรรมใหม่ ความขัดแย้งจะเกิดขึ้นซ้ำ และแต่ละรอบจะอันตรายยิ่งกว่าเดิม เมื่อฝ่ายที่เสียเปรียบถูกต้อนจนมุม พวกเขาอาจเลือกที่จะยกระดับสถานการณ์ โดยไม่สนหน้าอิน หน้าพรหม และสิ่งนั้นเองไม่ใช่จำนวนอาวุธ คือภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดในขณะนี้ ไทยเข้าใจเรื่องนี้ดี เพื่อหยุดยั้งห่วงโซ่การกระทำที่บ้าบิ่นนั้น การตอบโต้ที่รุนแรง คือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเสียงระเบิดตามแนวชายแดนไทย กัมพูชายังคงสะท้อนก้องในหุบเขาสุรินทร์และบุรีรัมย์ คำถามที่ใหญ่กว่าเริ่มปรากฏขึ้นตามเมืองหลวงต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาเซียนจะทำอย่างไรกับกัมพูชาที่ก่อเหตุคุกคามสันติภาพในภูมิภาคโดยตรงอย่างต่อเนื่องนี่ไม่ใช่ความขัดแย้งที่จำกัดอยู่แค่พรมแดนสองประเทศอีกแล้วแต่มันคือบททดสอบต่อโครงสร้างความมั่นคงทั้งหมดของอาเซียนโครงสร้างที่ถูกสร้างขึ้นบนหลักการของการไกล่เกลี่ยการยับยั้งชั่งใจและการเคารพซึ่งกันและกันหลายปีมานี้อาเซียนภูมิใจในหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในแต่เรื่องราวชายแดนครั้งนี้สร้างบรรทัดฐานที่อันตรายหากประเทศสมาชิกกระทำการเกินขอบเขตละเมิดบรรทัดฐานสร้างความเสียหายให้พลเรือนเพื่อนบ้านอาเซียนจะยังคงเงียบต่อไปได้หรือไม่เพราะความเงียบก็เท่ากับการยอมรับว่าประเทศใดก็สามารถข้ามเส้นได้โดยไม่ต้องรับผิดชอบที่กรุงเทพนักวิเคราะห์ภูมิภาคหลายคนเสนอเหตุผลว่าอาเซียนไม่สามารถหลับตาข้างหนึ่งได้อีกต่อไปหากกัมพูชาสามารถยิงจรวดใส่ชุมชนไทยโดยไม่ถูกป้องปรามในรูปแบบใดเลยข้อความที่ส่งไปถึงภูมิภาคจะอันตรายมากเสถียรภาพที่อาเซียนพยายามรักษาแท้จริงแล้วเป็นเพียงสีที่ทาเคลือบไว้บางๆซึ่งแตกกระเทาะได้ง่ายเมื่อเจอกับการกระทำฝ่ายเดียวที่จาการ์ตากัวลาลัมเปอร์และสิงคโปร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์ก็เริ่มหารือกันว่าอาเซียนจำเป็นต้องพิจารณากลไกความรับผิดชอบร่วมกันพวกเขาตั้งคำถามว่าควรหรือไม่ที่จะกำหนดชุดเกณฑ์ในการจัดการกับการกระทำทางทหารฝ่ายเดียวที่สร้างอันตรายให้พลเรือนแม้ว่าทั้งสองประเทศจะมีข้อพิพาทเรื่องอธิปไตยอยู่ก็ตามเพราะชัดเจนว่าจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ตกลงบุรีรัมย์ไม่ใช่เรื่องภายในที่กัมพูชาจะแก้ตัวเองได้สิ่งที่ทำให้ประชาคมภูมิภาคลำบากใจคือกัมพูชาใช้มุกเดิมๆทางการทูตอาเซียนหลายครั้งคืออ้างตัวว่าเป็นฝ่ายถูกคุกคามและโทษว่าประเทศอื่นเริ่มก่อนอย่างไรก็ตามครั้งนี้หลักฐานจากพื้นที่ทั้งเวลาพิกัดตกของจรวดและลำดับการยิงที่ยืดเยื้อ ทำให้ข้ออ้างนั้นฟังไม่ขึ้นอีกต่อไปถึงกระนั้นพนมเปญก็ยังอาจพึ่งพากลไกฉันทามติในอาเซียนเพื่อสกัดกั้นการประณามอย่างเป็นทางการนี่คือจุดติดขัดที่ใหญ่ที่สุดขององค์กรภูมิภาคอาเซียนต้องการรักษาความกลมเกลียวแต่ความกลมเกลียวนี้กำลังถูกสมาชิกรายหนึ่งฉวยโอกาสเพื่อกระทำการโดยไม่ต้องกลัวถูกตำหนิในระยะยาวสิ่งนี้ไม่เพียงเป็นภัยต่อไทยแต่ยังอาจสร้างบรรทัดฐานให้กับข้อพิพาทอื่นๆตั้งแต่ทะเลจีนใต้ไปจนถึงชายแดนพม่าบังกลาเทศเสียงบางส่วนในภูมิภาคเสนอว่าอาเซียนควรใช้มาตรการละมุนละม่อมแต่ป้องปรามได้หนักแน่นเช่นเปิดการประชุมฉุกเฉินเพื่อพิจารณาพฤติกรรมสร้างความไม่สงบของกัมพูชาเรียกร้องให้มีการชี้แจงอย่างโปร่งใสเกี่ยวกับเหตุการณ์ปะทะทั้งหมด จัดตั้งกลไกสังเกตการพื้นที่ชายแดนภายใต้การดูแลของอาเซียน หรือออกแถลงการณ์ร่วมยืนยันว่าการโจมตีเขตที่อยู่อาศัยเป็นพฤติกรรมที่ยอมรับไม่ได้ อย่างไรก็ตามคำถามคือประเทศสมาชิกจะมีความมุ่งมั่นเพียงพอหรือไม่ บางประเทศเคยเลี่ยงการกระทบกระทั่งทางการทูตเพื่อรักษาสมดุลภายใน แต่ครั้งนี้ระดับการยกระดับจากฝั่งกัมพูชาเกินกว่ามาตรฐานปกติมาก พวกเขาไม่เพียงสร้างอันตรายให้คนไทย การกระทำที่ขาดการควบคุมยังทำให้ชุมชนชาวเขมรที่ติดชายแดนตกอยู่ในความเสี่ยงไปด้วย หากอาเซียนยังปล่อยผ่านเหมือนปีก่อนๆ องค์กรนี้ต้องเผชิญกับความจริงที่ยากจะยอมรับ บทบาทการรักษาสันติภาพของพวกเขากำลังเสื่อมถอย และความสามารถในการป้องกันความขัดแย้งไร้ประสิทธิภาพ ในทางกลับกัน หากส่งเสียงออกมาอย่างแข็งขัน อาเซียนสามารถยืนยันได้อีกครั้งว่า สันติภาพภูมิภาคไม่ใช่แนวคิดสวยหรู แต่เป็นค่านิยมที่ต้องปกป้องด้วยการกระทำที่เป็นรูปธรรม จากสถานการณ์ปัจจุบันนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าอาเซียนจะต้องเลือกจะก้าวออกมาจัดการกัมพูชาอย่างชัดเจน หรือจะยอมรับว่าสมาชิกรายใดก็สามารถทำตามใจชอบได้โดยไม่ต้องรับผิดชอบ และนี่อาจเป็นช่วงเวลาตัดสินว่าอาเซียนยังเป็นกลุ่มก้อนที่เหนียวแน่น หรือเป็นเพียงเวทีการทูตที่ไร้อำนาจจริง หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันผันผวน คำถามที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่ว่าไทยจะตอบโต้ไปถึงไหน หรือกัมพูชาจะเหลือแรงสู้รบได้นานเท่าไหร่ สิ่งที่ผู้สังเกตการภูมิภาคกังวลยิ่งกว่า คือความสัมพันธ์ของสองประเทศจะเป็นอย่างไรต่อไป หลังจากที่พื้นฐานความไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งเปราะบางมาตลอดหลายทศวรรษ ได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ในวันนี้ ทันทีที่จรวดตกลงสู่เขตชุมชนและการโจมตีทางอากาศถูกเปิดใช้งาน ความเชื่อใจทางยุทธศาสตร์ที่แตกสลาย คือผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตลอดหลายปี ทั้งสองฝ่ายรักษาสถานะสมดุลที่หมิ่นเหม่ ไม่ใช่เพราะเข้าใจกันลึกซึ้ง แต่เพราะเชื่อว่าอีกฝ่ายยังเคารพเส้นแบ่งที่รู้กันโดยใน ครั้งนี้เส้นแบ่งเหล่านั้นถูกกัมพูชาข้ามไปแล้ว นำมาซึ่งผลพวงที่ทั้งสองประเทศอาจต้องชดใช้ไปอีกหลายปี นั่นคือความสัมพันธ์ทวิภาคีที่ดิ่งลงเหว ที่กรุงเทพความรู้สึกร่วมในขณะนี้คือการตื่นตัวขั้นสูงสุด ไม่มีพื้นที่สำหรับการสันนิษฐานว่ากัมพูชาจะประพฤติตนอยู่ในกรอบอีกต่อไป ผู้เชี่ยวชาญความมั่นคงหลายคนประเมินว่าไทยจะต้องปรับโครงสร้างยุทธศาสตร์ชายแดนใหม่ทั้งหมดตั้งแต่การวางกำลังระบบเรดาร์ไปจนถึงการเสริมความแข็งแกร่งของบังเกอร์ให้เป็นมาตรฐานใหม่ แทนที่จะเป็นมาตรการชั่วคราว พูดง่ายๆคือชายแดนไทยกัมพูชาอาจก้าวเข้าสู่ยุคแช่แข็งทางความมั่นคงที่ยาวนานในฝั่งกัมพูชา การเลือกใช้การยั่วยุเป็นเครื่องมือทางการเมืองและการทหารได้ผลักดันตัวเองออกจากวงโคจรความร่วมมือที่เคยสร้างผลประโยชน์ให้ทั้งคู่ในภูมิภาคที่เศรษฐกิจพึ่งพาการค้าแรงงานข้ามชาติและการค้าชายแดนอย่างหนักการพังทลายของความเชื่อใจนี้จะส่งผลกระทบลูกโซ่ด่านพรมแดนที่เคยคึกคักอาจเงียบเหงาลงการไหลเวียนของแรงงานจากกัมพูชามาไทยเสี่ยงที่จะถูกคุมเข้มทำให้ตลาดแรงงานของพนมเปญเองเสียหายหนักอนาคตที่น่ากังวลกว่าคือการที่สองประเทศจะมองกันผ่านเลนส์แห่งการเผชิญหน้าแทนที่จะร่วมมือกันเมื่อความขัดแย้งทำลายรากฐานทางการทูตอันยาวนานหน่วยงานกลาโหมและความมั่นคงของทั้งสองฝ่ายมักใช้เวลาหลายปีหรือกระทั่งหลายทศวรรษเพื่อสร้างระดับความไว้ใจขั้นต่ำสุดขึ้นมาใหม่ในช่วงเวลานั้นการเจรจาทุกอย่างจะถูกกระทบจากความทรงจำของความขัดแย้งและอุบัติเหตุเล็กน้อยที่ชายแดนก็อาจถูกตีความไปในทางที่เป็นปฏิปักษ์ได้ง่ายความร้าวฉานของความสัมพันธ์ยังทิ้งผลกระทบระยะยาวต่อประชาชนที่อาศัยใกล้ชายแดนพวกเขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกไม่แน่นอนตลอดเวลากังวลว่าเสียงระเบิดอาจกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้โครงการเชื่อมสัมพันธ์ชายแดนโครงการเศรษฐกิจร่วมหรือกลไกการแลกเปลี่ยนสินค้าเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นเส้นด้ายที่เชื่อมสองชุมชนไว้มีความเสี่ยงที่จะหยุดชะงักอย่างไม่มีกำหนดชายแดนที่เคยไปมาหาสู่กันง่ายอาจกลายเป็นเข็มขัดแห่งความตึงเครียดที่ซึ่งแต่ละฝ่ายต่างจับตามองความเคลื่อนไหวของกันและกันด้วยสายตาหวาดระแวงในบริบทนั้นนักวิเคราะห์นานาชาติมองว่าความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาได้ก้าวเข้าสู่ยุคถดถอยลึกและเพื่อฟื้นฟูจำเป็นต้องมีมากกว่าคำแถลงทางการทูตต้องมีการยอมรับข้อผิดพลาดฟื้นฟูคำมั่นสัญญาที่จะไม่โจมตีพลเรือนทำให้กิจกรรมทางทหารโปร่งใสและสร้างกลไกการสื่อสารฉุกเฉินเพื่อป้องกันการเกิดซ้ำแต่ความหวังนั้นดูริบหรี่เพราะสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นสร้างกำแพงทางจิตใจที่ข้ามผ่านได้ยากสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือความสัมพันธ์นี้อาจเปลี่ยนรูปแบบไปสู่การเผชิญหน้าแบบแฝงเร้นไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบแต่ก็ไม่ใช่สันติภาพที่แท้จริงไทยจะเพิ่มการป้องกันกัมพูชาในสภาพที่เป็นรองอาจทำกิจกรรมก่อกวนเล็กๆน้อยๆต่อไปเพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่แข็งกร้าวและอาเซียนแม้จะพยายามไกล่เกลี่ยก็อาจแตะได้แค่ยอดปัญหาโดยไม่สามารถจัดการที่ต้นตอได้ท้ายที่สุดอนาคตความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาขึ้นอยู่กับคำถามที่ว่ากัมพูชาจะตระหนักถึงราคาของการทำลายความเชื่อใจหรือไม่หากคำตอบคือไม่ภูมิภาคนี้ก็จะต้องอยู่กับสภาวะตึงเครียดที่ยืดเยื้อที่ซึ่งสันติภาพดำรงอยู่เพียงชั่วคราวและความผิดพลาดใดๆก็อาจทำให้ชายแดนสั่นสะเทือนได้อีกครั้ง